สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะไปเดินที่ตลาดแล้วก็ร้านผลไม้นะคะ วันนี้เราเจออะไรอะแตงโมสีส้มนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง มันจะเหมือนแตงโมที่แบบสีแดงปกติหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เห็นไหม หวานนะคะ แต่ว่าไม่หวานมาก ออกจากหวานจืดๆสักหน่อยหนึ่ง แต่โดยรวมก็เหมือนแตงโมทั่วไปนะคะ รสชาติอาจจะอ่อนกว่าแตงโมที่เป็นสีแดงนิดหนึ่ง เหมาะกับคนที่ไม่ชอบกินแตงโมที่มีรสหวานมากนะคะ นี่สีก็ซีดๆประมาณนี้แหละทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าสายพันธุ์อะไรเห็นเขาขายแล้วก็เลยอยากลองว่าเอ๊ะรสชาติมันจะเหมือนกันกับตัวที่เป็นสีแดงหรือเปล่านะคะ นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าชอบก็ลองซื้อมาทดลองชิมได้นะคะ บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ